จัดอีกแล้วครับพี่น้อง งานนี้ครับ โอ้โห หมักใหญ่เลยครับ ปลาไหลครับหรือว่าเอียนบ้านเฮานี่แหละครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มือนี้ลงมายามลอบอีกแล้วครับ ยามลอบยามโตงครับ หลังเก่ามองเก่าแล้วครับงานนี้ แจ็คสีมานหรือบอครับเมื่อคืนฝนตก เดี๋ยวมาหลุนน้ำกันเลยครับ
ว่า
จะหมานหรือเปล่า น้ำไหลลงอยู่เฮ้ยมันคือเป็นเวิร์กเวิร์กแนวนี้วะ จะมีอะไรไหม เห็นปลาซิวอยู่เว้ย
พ่อป้าไหน
ปลาซิวลอยอยู่เนาะ มันเป็นอย่างโอ้กระปูหลายโตอยู่ มากับลูกสาวครับพี่น้องครับ มือนี้มีมือกล่องมานำบ่ได้ถือไม้คากล่องมานำ แต่ว่ามันสิมี งูน้อยดำๆอยู่ตัวหนึ่งอยู่
ใส่
พอเห็นพอเบิ่ง ขาวๆแล้วฮะเด้แต่บ่เป็นหยังมันเป็นงูเขาเอิ้นว่างูหัวกะโหลกงูธรรมดา
พ่อย่านงู
บ่เป็นหยังดอก ลงอยู่บ่ป่า อู้ตายสินั่น
ใส่งู
งูหลาย โอ้ ปลาหน่อยน้ำอยู่
พ่อกระปูไตออก
ไอ้
ห่านทั้งหลังพ่อน่ะ
เอา ไหน
มันไตออก
เต็นออกก็มีนะป้าเต็นออกได้เฉยฮะ
พ่อยาวตายนะ อันนี้หามไตลงไปลุมล่ะค่ะ
ไอ้
นั่นอยู่นี่น้ำหัน
มันไปนั่นไง เดี๋ยวสิเอาก็ได้มันอยู่ข้างนอกเนาะมันบ่ได้อยู่ในเมืองเลย อ้วนเนี่ย ปูไปดอง แซ่บเลย มีปลาคอหลายตัวอยู่เด้
พ่อคอหน่อยบ่
โอ้โหหน่อยแห้งเลยอันนี้ก็ได้
ใส่ผงงู
โอ้ยอยู่นี่ละ มันสิลงอยู่นะ เออเอา
นายบกะยางไปไกล
มันเป็นลอบซิ่ง ใส่ในเขื่อนแต่ว่าเอามาใส่ในหนีชั่วคราว หูมันก็เลยหน่อย
ปลาเต้นออกก็มี
โอ้ปลาเค็งหลายตัวอยู่เว้ย หยุดกล้องกันนะ เออ มา เรียบร้อยเดี๋ยวสีเคียงงูหน่อยออกกัน
พอยามันเหลือขึ้นมานี่
โอ้ยมันก็ลงหวยเลยแหละ งูตาเปื่อยโห ไปแล้วไป ผลงาน เกี่ยวกัน บ่ได้เอียนไว้รอบนี่
ของงูแบบนั้นเลยเนาะเห็นตัวใหญ่ๆเขาบอกว่า
โอ้ยเอา ทางนี้ก่อนเดี๋ยวจะยังอีกหลังหนึ่งยังไปเบิ่งมันอีก
อืม
เอามาห่อยแล้วครับมองนะครับ ใกล้ๆกันนี่ละ
โอ้ย
โอ้เหงื่ออัด ตลอดเลย อย่างเลย
พอหลังนี่มีงูบ่
ปลาดิ้นเว้ย สอบดิ โอ้ย
ปลาหยัง
ยัง
ปลาหยังพอ
ปลายาง
ปลาเต๋อ โอ้ย
ตัวอะไรวะ
ฮะ เอียนหรืองู
ปลาไหลปลาไหล เอียนเอียน
เอียนบ่
นึกว่างู <laughs> เดี๋ยวต้องเบิ่งดีๆก่อน ปลอดภัยปลอดภัย
น่ากระยานคือกันในเอียนก็ได้ มันคล้ายๆกับงู
เต้นดงๆคือกันเลย โอ้ปวดแขน
น้องนายก็ปวดคือกันแหละเดี๋ยวนี้ ไอ้ยา
โอ้ย กำมือเวียนมาเลย
ยัง
เอียนเอียนมันสิออก
ล่องแล้วบ่
เกือบ เกือบออก
ออกหันจับบ่ได้เลยเด้
โอ้ยจะแล้วเลยแล้ว
ยังมื่น โอ้
เบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งพี่
ย
อุ้ย
ย่านคือกันได้เอียนก็ได้
ปลาสวยงาม เห็นบ่ ชัดบ่ เดี๋ยวจับให้ดูครับปลาไหลอีกแล้ว อุ้ยตัวใหญ่สวยงามครับ โอ้เตียนแห้ง ปลาครับ เฮ้ย ตีนแห้งแท้ข้าง โอ้
โอ้ยออกเนี่ยแม่
เตียนแห้งผมบ่
โอ้ ปานว่างู
โอ้ยเมนูเกิดแล้วครับมื้อนี้ เดี๋ยวสิจัดถ้ามีเวลาเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเป็นเมนูปลาไหล อ่ะมื้อนี้กะสิได้ไว้เท่านี้ก่อนครับขอบคุณทุกการรับชมทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ดีๆครับ
พอมันบ่เห็น
เดี๋ยวจะพบพ้อกันใหม่อีกครับคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ